อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เทส หัวใจ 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 เทส หัวใจเธอรู้อยู่ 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 เทส หนึ่ง สอง สาม หัวใจเธอรู้อยู่ ว่ามีเพื่อรักใคร แต่ที่ยังไม่เข้าใจ ทำไมต้องทำว่ารักกัน คำว่ารักวันนี้ยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ทำอะไรลงไปอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ อย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออีกเลย